สามพันสี่ร้อย บาทนะครับ ลดเหลือ สองพันสามร้อยแปดสิบ บาท ผมสั่งซื้อในช่วงมีนาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ส่วนในเซ็ตที่เขาจะมีมาให้อะไรเนี่ย ก็ลองไปดูในลิงก์ใน description กันก็ได้นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็สั่งซื้อ Olight ในเว็บไซต์อยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ไม่ได้เปิดตัวใหม่นะครับ คืออาจจะเปิดตัวมาใหม่สักประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็ไม่ใช่สีใหม่ด้วยนะครับ แล้วตัวนี้เป็นสี limited ออกมาหลายเดือนที่แล้วนะ ผมไม่ได้ซื้อพอดีเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้ก็มีโอกาสได้ซื้อนะครับ เพราะว่าเขาเอามา restock อีกครั้งหนึ่ง นี่คือ Olight Javelot Mini นะครับ Long Range edc Flashlight Limited Edition สีส้มนะครับ Orange แสงไกลสุดอยู่ที่ หกร้อย เมตร แสงสว่างสุดที่ พัน ลูเมนส์นะครับ ก็เป็นไฟฉายที่แสงจัดพุ่งนะครับ พุ่งจัดเลย จัดว่าพุ่ง พุ่งว่าจัดเลยนะครับ หกร้อย เมตรที่ พัน ลูเมนส์เท่านั้น บางคนบอกว่าพัน ลูเมนส์ไม่สว่าง มันไม่ได้ออกแบบมาให้สว่างกินพื้นที่กว้างครับ ตัวนี้ออกแบบมาให้ส่องไกล แต่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ในช่องผมเคยรีวิวเจ้าตัวนี้แต่เป็นสี Olive Dark Green หรือ โอ ดี จี นะครับ โอ ดี Green ไปแล้วด้วย Pop up ตรงนี้ถ้ามีกดคลิกเข้าไปดูได้ หรือเอาชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อไป search Olight Javelot Mini โอ ดี Green ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเจอ ถ้าท้ายคลิปไม่ลืมเดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ดู ส่วนสีดำเนี่ยมันจะมีเวอร์ชันที่เป็นติดปืนด้วยนะ ดับเบิลยู แอล เอ็ม คือ Weapon Mounted Light นะครับ ไฟฉายติดปืนยาวด้วย พุ่งเหมือนกันแต่ตัว body เขาจะทำรางติดอุปกรณ์มานะครับผม แล้วก็ตัวที่ถือได้ก็จะมีสีส้ม สี โอ ดี Green แล้วก็สีดำ แล้วก็สี Midnight Blue ด้วย เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ดูนะครับผม เปิดกล่องมาข้างในจะมีคำแนะนำนะครับ บอกว่าเอาแผ่นรองแบตเตอรี่ออกแล้วชาร์จก่อนนะครับ แล้วก็ตัวด้านหน้าเลนส์จะมีตัว protection film แปะชาร์จ ขนาดชาร์จเป็นสีแดงเต็มแล้วเขียว อีกครั้งนะ ราคาเต็มนะครับ สามพันสี่ร้อย บาท ลดเหลือ สองพันสามร้อยแปดสิบ เดือนมิถุนายน เดือนอื่นลดเท่าไหร่ แถมอะไรบ้างไม่รู้นะครับ ลองไปดูกันเอง ในนี้จะมีคู่มือซึ่งล็อกมาในฝาแบบนี้ซึ่งผมชอบนะ เออ ติดตั้งแบบนี้มานะ เปิดมาปุ๊บคู่มือติดขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้จะมี accessory อื่นๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จแน่นอนนะครับ เป็น เอ็ม ซี ซี cable นะครับ เอ็ม เอ็ม ซี ซี วัน นะครับ เอ็ม ซี ซี หนึ่ง เฉยๆ หนึ่ง เอ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องชาร์จเร็วมาก แต่ใครมี เอ็ม ซี ซี ทรี ก็เอามาชาร์จได้ ตัวไฟฉายนะครับ พร้อมกับโฟมกันกระแทกข้างล่างแบบนี้นะครับ นี่มาแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะให้ซอง fast draw นะครับ quick draw มาด้วย ซองชักเร็ว ซึ่งเป็นวัสดุพลาสติกนะครับ น่าจะเป็นประเภท glass filled nylon หรือ polymer ซึ่งจะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกแข็งๆแบบนี้ ด้านหลังมี belt นะครับ belt loop คือเกี่ยวกับเข็มขัด หูกางเกงนะครับ เกี่ยวกับเป้ MOLLE gear ก็ได้นะครับ ซึ่งกว้างพอที่จะรองรับเข็มขัด tactical ได้สบาย ส่วนด้านท้ายก็จะมีช่องนะครับ เจาะไว้ให้สามารถจะกดใช้งานไฟฉายได้เลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ แต่ตอนนี้มันบล็อกอยู่ มันก็เลยเปิดไม่ติด ส่วนด้านบนก็จะเป็นช่องเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนก็สามารถจะดึงตัวอุปกรณ์ขึ้นแบบนี้ แต่เราไม่สามารถจะเสียบไฟฉายลงในลักษณะนี้ได้นะครับ ต้องเสียบแบบ bezel up หรือปากกระบอกของเลนส์ชี้ขึ้นเท่านั้นนะครับ ซองนั้นหนาดี ทำดีเลยนะครับ ออกแบบมาใช้กับรุ่นนี้โดยเฉพาะ แน่นดีนะ ผมชอบนะ พอดีเลย ไม่หลุดนะครับ ต้องเขย่าแรงจริงๆถึงจะหลุด อ่ะ โอเค เรามาดูกันที่ตัวอุปกรณ์เลยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นไฟฉายขนาดย่อส่วนของซีรีส์ Javelot นะครับ ซึ่ง Javelot มันแปลว่าแหลนหลาว หรือว่าแปลว่าฉมวกอะไรประมาณนี้ Javelot คือยิงไประยะไกลนะ พุ่งไกลนั่นเอง ก็เปรียบเทียบกันกับฉายาของมันคือส่องไกลนั่นเองนะครับ เออจะพูดว่าอะไรส่องไกลเนาะ พุ่งไกลส่องไกล โดยโครงสร้างของเขาเนี่ยจะมีวัสดุเป็นโลหะนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นอลูมิเนียมอลลอย ตัวเวอร์ชันนี้จะเป็น anodize สี orange สีส้มนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าจะขายช่วงฮาโลวีนปี สองพันยี่สิบสอง มั้งนะครับ ตัวนี้นะ ผมเคยเห็นหรือว่า สองพันยี่สิบสาม เนี่ยแหละ ไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีไปแล้ว แล้วก็เดือนนี้มันมีของเข้ามา เขาก็เลยเอามาจัดโปรโมชั่นอีกครั้งนะครับ ซึ่งเป็น limited ผลิตจำกัดจำนวนและเวลาหมดแล้วหมดเลยไม่ผลิตซ้ำแล้วนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีตัว protection film ซึ่งจะบอกว่าลอกออกก่อนใช้งานนะครับ โดยการหยิบออกมาแล้วก็ลอกแบบนี้ เราจะเห็นว่าข้างในจะมี LED ขนาดเล็กนะครับอยู่ แล้วก็ตัว LED เองเนี่ยจะเป็น LED ที่ถูกออกแบบมาให้สามารถจะใช้งานกับพื้นที่ที่มีระยะไกลออกไปได้นะครับ จะเห็นว่าตัวของไดโอดหรือว่าตัว emitter เนี่ยจะเป็นฐานกลมนะครับ เห็นไหม แสงมันก็จะมีความกลมนะครับที่ระยะใกล้กลางและไกลออกไป ไม่มีโดมเลนส์ด้วยนะครับ แบนๆแบบนี้ ให้ความเข้มกึ่งกลาง ความแคบแล้วก็พุ่งไกลมากๆ ซึ่งพุ่งได้ถึง หกร้อย เมตรเลยนะครับ แม้ว่าแสงแค่พันลูเมนเท่านั้น ส่วน reflector หรือโคมสะท้อนตัวนี้ใช้เป็นแบบ smooth คือให้ผิวที่เรียบลื่น กระจกเป็นแก้ว tempered glass ใสมาก แล้วก็จะมีตัว bezel ring เป็นสีดำทำเป็นลักษณะเกลียวๆอย่างนี้ โดย bezel เขาจะเป็นสีดำนะครับ สีดำเทาๆแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเกลี้ยงๆแบบนี้เลย จะมี hot caution เตือน แล้วก็จะเป็น serial number ตัวนี้เป็นตัวที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ สี่หนึ่งแปดเจ็ด ตรงนี้จะเป็นร่องระบายความร้อนนะครับ มนๆ งาน ซี เอ็น ซี โคตรดี งานสีก็ดีมากด้วยนะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นชื่อรุ่น Javelot Mini นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูว่า Javelot ไม่ Mini หน้าตายังไง บอกเลยว่าตัวนี้เล็กกว่าเยอะเลยนะครับ ส่วนลายการเลือกเขาก็จะทำเป็นลายแนวขวางพร้อมกับมีกราฟิกนะครับ เป็นลักษณะคือเป็นลายกราฟิกไขว้กันไปแบบนี้ก็ทำให้ดูไม่เรียบลื่นเกินไป แล้วก็การจับถือเนี่ยทำได้ดีนะครับ กระชับในมือมาก ตัวไฟฉายเองเนี่ยอยู่ในไซส์ที่ไม่ได้ยาวเกิน และไม่ได้สั้นเกินนะครับ พอดีพอดีเลย โดยวัดคร่าวๆเนี่ยความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า นิ้ว หรือ สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ ถือว่าขนาดโอเคอะจับ compact compact ดี ส่วนการเปลี่ยนแบตเตอรี่และการใช้งานก็คือต้องถอดฝาด้านท้ายออก ซึ่งฝาท้ายเนี่ยจะมีขอบขึ้นมาบังสวิตช์ทั้งหมด สามารถจะวาง tail stand ได้นะครับ และตัวนี้ไม่ไม่สามารถใช้เป็น anti rolling ได้ไม่มีคลิปนะครับ เพราะมันอ้วน แต่เขาให้ซองมา สวิตช์เป็นสวิตช์นูนสูงพร้อมกับตุ่ม สาม ตุ่มตรงนี้ออกแบบมาเพื่อป้องกันการกระแทกตกนะครับ ป้องกันการลั่นโดยไม่ตั้งใจ และทำให้สามารถจะชาร์จ magnetic ได้ กดปิดเปิดจากสวิตช์ท้าย ปรับโหมดจากสวิตช์ท้ายเท่านั้นนะครับ การชาร์จก็ทำได้ง่ายด้วยการใช้ เอ็ม ซี ซี cable แปะเข้าไปนะครับ ส่วนการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็เพียงแต่หมุนฝาท้ายแยกออกจากหัวนะครับ ซึ่งตัวไฟฉายตัวนี้นะครับทำเป็นแบบ unibody คือหัวและตัวเป็นโลหะชิ้นเดียวกันไม่มีรอยต่อนะครับ solid แน่นอน ฝาท้ายเป็นแบบเกลียวใน พร้อมกับ O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่นรวมถึงสปริงโหลด และแบตเตอรี่ที่ให้มาในรุ่นนี้เป็นแบตเตอรี่ไซส์ หนึ่งแปดห้าศูนย์ศูนย์ สามจุดหก โวลต์ ความจุ สองพันสี่สิบ มิลลิแอมป์ชั่วโมงนะครับ แคโทดแอโนดอยู่ฝั่งเดียวกัน สามารถชาร์จกับอุปกรณ์ตัวนี้ได้ปลอดภัยเลย แต่ถ้าเข้าแท่นต้องระวังนิดนึงนะ แนะนำให้ชาร์จในอุปกรณ์เลยดีกว่านะครับ โอ อาร์ บี ขีดหนึ่งแปดห้า ซี ยี่สิบ นะครับ ใส่แบตกลับเข้าไปลักษณะนี้มีสปริงโหลดป้องกันแบตเตอรี่กระแทกด้วย แล้วก็ฝาท้ายเกลียวในแบบนี้ทำให้ตัวไฟฉายมีความแข็งแรงหนาและมีความยาวไม่เยอะด้วยนะครับ ไฟฉายมีฟีเจอร์อื่นก็คือคลายฝากดเปิดไม่ติดนะครับ นี่ลองลองคลายให้เห็นแบบ O-ring ให้เห็นเลยนะแบบนี้ หรือว่าคลายไม่เยอะก็ได้ลองดู คลายประมาณนี้นิดหน่อยนะ turn turn ประมาณนี้นิดเดียว ไม่ติดแล้วนะครับ นี่คือ mechanic lock คือล็อกด้วยกลไก เดี๋ยวเราไปดูแสงกันแล้วเดี๋ยวกลับมาดู ยู ไอ กันว่าตัวนี้มันน่าใช้ยังไงนะ แสงมันพุ่งแบบที่เขาโม้หรือเปล่านะ แล้วมาดู ยู ไอ เสร็จแล้วก็ดูสรุปกันนะครับ ไปดูกันเลยเจ้ารุ่นนี้นะครับก็แชร์แบตเตอรี่กันกับ Odin Mini มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือใช้แบตเตอรี่ขนาด หนึ่ง แปดห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ที่มีความยาวของก้อนสั้นกว่า หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แต่ความอ้วนเนี่ยเท่ากันนะครับ ความจุก็เลยน้อยกว่าด้วยนะครับ ผมมี Odin Mini อยู่หลายอันเลยนะครับ ก็คลายฝากดไม่ติดแล้ว เปิดไม่ได้ ขันฝาสุดก็กลับมาใช้งานได้ ตัวนี้แบตเตอรี่ยังไม่ได้ชาร์จนะครับ เวลาชาร์จก็เพียงแต่เอาแป้น เอ็ม ซี ซี นี้นะครับ แบบนี้นะครับ ของ Olight ที่เป็นไม่ใช่ Special แล้วไม่ใช่ตัวใหญ่นะครับ ขันฝาให้สุดใส่แบตเข้าไปขั้วบวกหันไปทางด้านหน้าเนาะ ขันสุดปุ๊บก็แปะเข้าไปนะครับ แบบนี้ ขนาดชาร์จอยู่จะเป็นสีแดงขึ้นตรงนี้ เต็มแล้วเป็นสีเขียวก็ดึงออกได้เลย กันน้ำและฝุ่นได้แน่ๆ ไม่มีช่อง ยู เอส บี ให้น่ารำคาญ และ Olight จุดเด่นเขาคือ ขายไฟฉายพร้อมใช้งาน มีแบตมาเลย มีซอง มีสายคล้อง มีถุงอะไรมาเรียบร้อย พร้อมลุยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อแบตเดาแล้วว่าใช้งานได้ไหม ปิดสนิทไหม เปิดติดหรือเปล่า ไม่ต้องแล้ว เพราะอันนี้ออกแบบดีไซน์มาจากโรงงานด้วยกันเลยนะครับ ทั้งแบตทั้งตัวอุปกรณ์เลยนะครับผม โอเค การสั่งงานใช้งานคือแตะติดปล่อยดับนะครับ แตะติดปล่อยดับแบบนี้ แตะครึ่งหนึ่งติดที่ระดับ medium หรือ low นะครับ ปล่อยดับ กดสุดนะครับ เพื่อไปที่แรงสุดแล้วปล่อยก็ดับเหมือนกัน ส่วนการเปิดค้างก็เพียงแต่กดแล้วรีบยกมือออกนะครับ แบบนี้ นี่คือระดับ low หรือระดับ high ก็กดให้สุดแล้วก็ยกนะครับ อันนี้แบตเตอรี่มัน low นะครับ มันก็เลยไม่แสดงค่าแสงที่แท้จริงออกมา เพราะว่าตอนนี้คือยังไม่ได้ชาร์จ เดี๋ยวผมต้องเอาแบตเตอรี่ตัวนี้ไปชาร์จก่อน ตอนนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนอื่นก่อนแล้วกันนะครับ ผมใช้แบตเตอรี่ไซส์เดียวกันรุ่นเดียวกันเลย แต่ว่าเป็นแบต ก้อนอื่นที่มีแบตเตอรี่ในพลังงานนะครับ เยอะเยอะกว่าอันนี้นะครับ ซึ่งโหมดใช้งานของเจ้าตัวนี้ก็จะมีโหมดให้เลือกใช้งานแค่ไม่กี่ไม่กี่ระดับด้วยกันนะ จะประกอบไปด้วย แสงระดับ High และ Low นะครับ โดยตัวนี้จะมีแสง High อยู่ที่ หนึ่งพัน ลูเมนใช้งานได้ หก นาทีครึ่งนะครับ กดสุดเลยนะครับ พันลูเมนก็ประมาณนี้ดูนะครับว่าแสงมัน beam มันแคบเข้มมากเลยตรงกลาง แล้ว spill ก็จะจางๆ spill คือส่วนที่ ออกมาจากศูนย์กลางนะครับ แล้วก็นี่คือ radius หรือรัศมี ตรงนี้คือ hot spot นะครับ hot spot คือจุดที่เข้มที่สุด hot ก็คือตรงกลาง spot คือจุดนะครับ แตะติดปล่อยดับนะครับ จะเป็นการแตะ สุดแล้วปล่อยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการแตะครึ่งนะครับ ก็แล้วปล่อยก็ได้ โดยระดับความสว่างจะมีให้ใช้แค่ สอง แค่นี้นะครับ สอง ระดับ low สองร้อย ลูเมนนะครับ ครึ่งเดียว อันนี้ runtime สี่ ชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาที ก็ตีซะว่า ห้า ชั่วโมงก็ได้ เพราะว่า อีก สาม นาทีก็ ห้า ชั่วโมงแล้วนะครับนะ สองร้อย ลูเมน ห้า ชั่วโมงเลย สี่ ชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นะนะครับ ปล่อย หรือกดค้างไว้นะครับ สุดเลยก็ได้ กดสุดก็จะเป็น พัน ลูเมนที่ หก นาทีครึ่ง จะ drop ลงเหลือ ห้าร้อย ลูเมน คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ drop แสงลง ใช้ได้อีก เจ็ดสิบแปด นาทีประมาณชั่วโมงกว่า และ drop ลงอีกเหลือ สองร้อย ลูเมน เมื่อแบตอ่อนมากๆ ใช้ได้อีก สิบเก้า นาที ถ้าเราใช้งานแบตเตอรี่ชาร์จเต็มแล้วเปิดได้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ จะใช้งานได้ถึง สอง ชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับ ทั้ง พัน ลูเมน ห้าร้อย แล้วก็ สองร้อย แต่ถ้าเกิดเปิดระดับ low ที่ สองร้อย เนี่ย ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สี่ ชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด นาที แสงระดับ พัน ลูเมน เนี่ยไกลอยู่ที่ หกร้อย เมตรเลยนะครับ ไกลมาก เข้มเลยนะ เหลืองๆหน่อยแสงเหลืองๆ ค่าแคนเดล่าตัวนี้เข้มมากนะครับ ถึง แปดหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบ ซี ดี แคนเดล่าเลยนะครับ ที่โหมด High ส่วนโหมด Low เนี่ย ค่าแคนเดล่าอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด อ่า ค่าแคนเดล่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ พันเจ็ดร้อยแปดสิบ ซี ดี Candela นะครับ แสงอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด เมตร เมื่อเปิด สองร้อย ลูเมน และ หกร้อย เมตร เมื่อเปิด พัน ลูเมน นะครับ ส่วนการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ แปด น้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กรัม หรือ ห้าจุดสี่สาม ออนซ์เท่านั้นนะครับ เน้นแสงพุ่งในตัวนี้ แตะติดปล่อยดับนะครับ จะแตะสุดก็ได้แล้วปล่อยก็ได้ หรือว่าจะแตะครึ่งแล้วปล่อยก็ได้ แตะครึ่งก็จะเป็น low นะครับ สองร้อย กดสุดก็จะเป็นพันนะครับ ปล่อย หรือจะเป็นการกดแล้วยกออกก็ได้ หรือกดแล้วยกออกก็ได้ ก็จะเป็นการปรับแสงที่ low และ high นะครับพันลูเมนกับ สองร้อย ลูเมน ซึ่งแสง สองร้อย ลูเมนก็ดีแล้ว ใช้งานได้ดีแล้ว ไฟฉายตัวนี้ยังคงมีระบบสั่นนะครับ ช่วยเตือนแบตเตอรี่ low ด้วย คือกดเปิดมาถ้าแบต low มันจะสั่น หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง หรือ สาม ครั้ง สั่นเยอะครั้งแบตเตอรี่ยิ่งใกล้จะหมดนะครับ อืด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 สั่นเตือนเหมือน Warrior X เลย ซึ่งราคา สามพันสี่ร้อย เต็มๆเนี่ย ผมว่าได้ขนาดนี้ก็คุ้มนะ ถ้าซื้อช่วงโปรเนี่ย สองพัน กว่าเอง คุ้มหนักเข้าไปอีกนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูสีอื่นตัวอื่นในซีรีส์บ้างนะ ผมเคยรีวิวเจ้าตัวนี้ไปแต่เป็นสี Olive Dark Green แล้ว ไม่รู้ทำไมนะ ผมสังเกตดู Olight เขาชอบออก สีนี้กับสีนี้ออกมาติดๆกันเลย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ เออจะเป็นรุ่นอะไรก็ตาม จะเป็น ไอ ไฟว์ อาร์ Plus Pebble กับ ไอ ไฟว์ อาร์ ไฟว์ อาร์ Plus ตัวที่เป็นเช็คนะครับ จะเป็นเกลียว หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆ ไอ ไฟว์ อาร์ ไอ ไฟว์ ที อะไรแบบนี้จะออกมาออกอันนี้มาก็ต้องออกส้มมาด้วย หรือออกส้มมาก็ต้องออกอันนี้มาด้วยนะครับ ส่วน Desert Tan กับ Grey ก็จะออกมาของใครของมัน ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ถ้าเห็นเห็น pop up ขึ้นมาก็คลิกเข้าไปได้เลย หรือไปดูใน playlist Olight ก็ได้คือ Javelot Mini สี Olive Dark Green Limited เหมือนกัน ตัวนี้เป็น Orange Limited เหมือนกันนะครับผม มีฝุ่นติดเต็มเลยเพราะว่าผมใช้งานไปแล้วเนาะตัวนี้นะครับ คือตอนเห็นเนี่ยไม่รีรอที่จะซื้อเลยนะครับ ก็ชอบดีไซน์มันแล้วก็แสงมันก็พุ่งๆด้วย แล้วตัวเล็กๆนะครับ คราวนี้สัญญาไว้แล้วนะครับ ผมจะมาเทียบกันกับ Javelot รุ่นก่อนๆบ้าง อันนี้คือ Javelot Pro นะครับ สังเกตดูว่า Javelot Mini นี่เล็กกว่าเยอะเลยนะครับ เล็กกว่าเยอะเลย นี่ Javelot Pro ตัวนี้เป็น Javelot รุ่นแรกที่เป็น magnetic charge แล้วก็เป็นแบต built-in ในด้ามนะครับ มันก่อนหน้านี้มันจะมี Javelot ตัวอื่นอีก แต่ว่าผมไม่ได้เอามารีวิวให้ดู ตัวนี้ก็เลิกผลิตไปแล้วนะครับ ใช้ Cree เอ็กซ์ เอช พี สามสิบห้า เอช ดี นะครับ เอ่อ เอช ไอ นะครับ แสง หนึ่งพันสามร้อย ลูเมนเองตัวนี้นะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่มันใช้งานได้นานเพราะแบตมันเป็น หนึ่งแปดหกสอง ก้อนนะครับ นี่คือ Javelot Pro นะครับ มีสีน้ำตาลด้วยแต่ผมมีแค่สีดำ ถัดมาอีกจะเป็น Javelot นะครับ Javelot Turbo นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Limited สีน้ำตาล เจ็ดแปดพัน ตัวนี้ก็ประมาณ หกพัน กว่า เลิกผลิตแล้วทั้งคู่นะครับ และปัจจุบันจะมีผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ชื่อว่า Javelot Pro ทู หรือเปล่านะครับ หรือว่า Javelot อะไรหน้าตาจะเป็นคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าลายตรงด้ามจะไม่เหมือนกัน ผมไม่ได้ซื้อตัวนั้นไว้นะ แต่เห็นออกมาเรื่อยๆเลย สังเกตดูว่าซีรีส์ Javelot ถ้าไม่ใช่มินิเนี่ยใหญ่มากนะครับ ส่วนมินิเนี่ยจะเล็กแบบมินิสมชื่อเลย ถ้าตัวนี้เป็นตัวแทนของความพุ่งแบบมินิ นี่เป็นตัวแทนของความพุ่งแบบก้านยาวนะครับ Seeker โฟร์ จะเป็นตัวแทนของสายบานแบบมินินะครับ ที่แรงหน่อย นี่เห็นไหมนี่ตัวพุ่งจะใหญ่นะครับ โคมใหญ่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแสงบานเล็กกว่า แต่เป็นมินิทั้งคู่นะ Seeker โฟร์ Mini กับ Javelot Mini นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชม ขอบคุณที่คอมเมนต์อย่างสุภาพ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.